น่าทึ่งมาก เฟืองเกียร์ขนาดมหึมาที่เห็นอยู่นี้ เนื่องจากฟันเฟืองหักหลายจุด เหล่าช่างฝีมือในปากีสถานจึงตัดสินใจออกแบบเฟืองขนาดยักษ์ย้ายขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ดังนั้น พวกเขาจึงเลือกแผ่นเหล็กขนาดมหึมา มาเป็นวัสดุสำหรับสร้างเฟืองคู่ อย่างไรก็ตามแผ่นเหล็กนี้มีขนาดใหญ่มาก เกินกว่าระยะที่หัวจับของเครื่องกลึงทั่วไปจะยึดได้ ดังนั้นช่างผู้ชำนาญจึงเกิดความคิดขึ้นมา ตัดสินใจเพิ่มบล็อกยึดเข้ากับแผ่นเหล็ก4ชิ้น เพื่อเป็นตัวรองรับในการยึด หลังจากเชื่อมอย่างแม่นยำบล็อกยึดเหล่านี้ ก็ถูกเครนเคลื่อนย้ายอย่างช้าๆไปยังเครื่องกลึงรุ่น ก่อนจะเริ่มการกลึง ช่างผู้ชำนาญจะต้องปรับตำแหน่งของบล็อกยึดให้ถูกต้อง ตามแท่นจับยึดของเครื่องกลึง และใช้เข็มชี้ที่ทำขึ้นเองเพื่อตรวจสอบแกนร่วมศูนย์ เพื่อให้แน่ใจในความปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ เมื่อยืนยันความถูกต้องแล้ว แท่นจับยึดจะยึดแผ่นเหล็กให้แน่น หลังจากนั้นก็เริ่มงานกลึงส่วนนอกของแผ่นเหล็ก เมื่อเครื่องกลึงเริ่มทำงานอย่างช้าๆ ใบมีดกลึงโลหะผสมจะหมุนอย่างแม่นยำและส่งพลังตัดเข้าไปในเหล็ก เศษเหล็กหล่นลงมาเหมือนเกล็ดหิมะ ทุกครั้งที่กลึงแสดงให้เห็นถึงฝีมืออันเชี่ยวชาญของเหล่าปรมาจารย์ ภายใต้การทำงานของมีดกลึงพื้นผิวค่อยๆเรียบเนียนและแบนราบ ราวกับได้รับรูปร่างและชีวิตใหม่ และเนื่องจากการประดิษฐ์เฟืองคู่ในครั้งนี้ เหล่าปรมาจารย์จึงจำเป็นต้องวัดตำแหน่งของร่องที่จะแบ่งอย่างแม่นยำ และทำเครื่องหมายด้วยปากกาเมจิก จากนั้นพวกเขาจึงกลึงร่องที่แยกจากกันตามตำแหน่งที่ทำเครื่องหมายไว้ ใบมีดค่อยๆกัดเป็นร่องแยกออกจากกัน กระบวนการนี้อาจจะยาวนาน แต่ทุกครั้งที่ใบมีดกัดผ่าน เราจะเห็นเศษเหล็กที่เหมือนเส้นบะหมี่ปลิวออกมา จนในที่สุดก็จะกลายเป็นร่องที่แยกออกจากกันอย่างสมบูรณ์สำหรับการกลึงผิวด้านบนของแผ่นเหล็ก วิธีการกลึงผิวหน้าโดยพื้นฐานจะเหมือนกับด้านข้าง อย่างไรก็ตามร่องบนผิวด้านบนจำเป็นต้องมีความกว้างและความลึกมากกว่า ดังนั้นในระหว่างกระบวนการกลึงจะมีช่างหลายคนผลัดกันทำงานประสานกันเพื่อให้สำเร็จ ในขณะเดียวกัน จะมีนักเรียนคนหนึ่งรับผิดชอบกวาดเศษโลหะที่ถูกกลึงออกมา ใบมีดกลึงจะเคลื่อนที่อย่างมั่นคงตามเส้นทางที่กำหนดไว้ รูปร่างของร่องจะค่อยๆ ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน หลังจากการกลึงอย่างละเอียดนานกว่า 6 ชั่วโมง ร่องบนแผ่นเหล็กก็จะถูกแสดงออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ หลังจากที่ปรมาจารย์ได้ทำการวัดและยืนยันขนาดที่ถูกต้องแล้ว จากนั้นผู้ฝึกงานก็จะทำความสะอาดเศษเหล็กบนนั้น หลังจากนั้นก็สามารถถอดออกเพื่อทำการตัดเฉือนด้านอื่นได้ ก่อนทำการตัดเฉือน ช่างจะตัดรอยเชื่อมบนนั้นออกก่อน แล้วใช้ค้อนหนัก 80 กิโลกรัมทุบออก หลังจากกำจัดบล็อกกำหนดตำแหน่งออกแล้ว แผ่นเหล็กจะถูกเคลื่อนย้ายไปยังเครื่องกลึงโดยเครนอีกครั้ง เนื่องจากด้านนั้นได้กลึงร่องมาตรฐานไว้แล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้บล็อกช่วยยึดอีกต่อไป หัวจับของเครื่องกลึงก็สามารถยึดได้อย่างแม่นยำแล้ว วิธีการกลึงหน้านี้เหมือนกับก่อนหน้านี้ เพื่อให้การกลึงมีความแม่นยำมากขึ้น ช่างเปลี่ยนใบมีดกลึงอันเดิมเป็นใบมีดกลึงอันที่เล็กกว่า จากนั้นก็ใช้เวอร์เนียร์คาลิเปอร์วัดและทำเครื่องหมายตำแหน่งของร่องที่ต้องกลึง เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้ว เครื่องกลึงก็หมุนอย่างสม่ำเสมอ กลึงที่นั่งเพลาให้เป็นวงกลมตามมาตรฐาน จากนั้นทำซ้ำขั้นตอนการกลึงร่องเหมือนเดิม แม้ว่ากระบวนการนี้จะยาวนานและน่าเบื่อ แต่ช่างฝีมือก็ยังคงโต้รุ่งเพื่อทำการกลึงให้เสร็จ หลังจากการวัดและเปรียบเทียบอย่างแม่นยำ พวกเขาสร้างผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปของเฟืองขนาดใหญ่ได้ใน2 วันครึ่ง หลังจากนั้น ช่างฝีมือก็ใช้เครนเคลื่อนย้ายแผ่นเหล็กไปยังโต๊ะล้างอีกครั้ง หลังจากปรับตำแหน่งให้แม่นยำแล้ว พวกเขาก็ใช้สลักเกลียวเพื่อขันให้แน่นและยึดแผ่นเหล็กให้มั่นคง เพื่อป้องกันไม่ให้แผ่นเหล็กหลวมเมื่อกลึงร่องในภายหลัง แผ่นเหล็กหลวม หลังจากขันสลักเกลียวให้แน่นแล้ว ช่างก็ยังเชื่อมเพื่อเสริมความแข็งแรงอีกด้วย ต่อไปหลังจากวัดด้วยไม้บรรทัดอย่างแม่นยำและทำเครื่องหมายตำแหน่งและขนาดของร่อง มีดกลึงก็เริ่มเคลื่อนที่ไปมาเพื่อกลึง เศษเหล็กบนแผ่นเหล็กค่อยๆร่วงลงมา เช้าวันอังคาร แผ่นเหล็กที่กลึงเสร็จแล้วเข้าสู่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุด ถูกส่งไปยังเครื่องกัดเฟืองเพื่อทำการกัดเฟือง ก่อนที่จะกัดเฟือง ช่างฝีมือต้องปรับตำแหน่งของแผ่นเหล็กให้แม่นยำ พวกเขาใช้ค้อนเคาะเบาๆเพื่อให้แผ่นเหล็กตรง แล้วเพิ่มสลักเกลียวจำนวนมากไว้ด้านล่างเพื่อรองรับ ก่อนที่จะสตาร์ทเครื่อง พวกเขาใช้แกนหมุนหยาบเคาะเบาๆ เพื่อให้แน่ใจว่าแผ่นเหล็กหมุนได้ในทุกตำแหน่งโดยไม่บิ่งเบน เนื่องจากการบิ่งเบนเล็กน้อยอาจนำไปสู่รูปร่างและตำแหน่งของฟันที่ผิดพลาด ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพและประสิทธิภาพของเฟืองทั้งหมด หลังจากปรับเสร็จ ช่างฝีมือ2-3คนขันน็อตให้แน่นเพื่อยึดแผ่นเหล็ก แล้วเปิดเครื่อง มีดกัดฟันที่หมุนด้วยความเร็วสูงของเครื่องกัดเฟืองค่อยๆสัมผัสกับแผ่นเหล็ก เริ่มทำการเจียฟันเฟือง โลหะเสียดสีกับโลหะ เกิดประกายไฟเล็กน้อย แสดงให้เห็นถึงพลังของเครื่องจักรและความงามของวิศวกรรม แน่นอนว่าเฟืองที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ต้องได้รับการชุบแข็ง จึงจะได้มาตรฐานการใช้งาน หลังจากที่ช่างฝีมือใส่เฟืองลงในเตาเผาแล้ว ก็แค่หยิบเสื้อผ้าเก่าๆมา แล้วพัดลมก็เริ่มทำงาน ไฟก็ลุกโชนขึ้นทันที หลังจากเผาด้วยอุณหภูมิสูงแล้ว ก็รีบนำออกมาและหย่อนลงในอ่างน้ำ เสร็จสิ้นกระบวนการชุบแข็งอย่างรวดเร็ว ความแข็งของเฟืองหลังจากการชุบแข็งเพิ่มขึ้นอย่างมาก จากการตรวจสอบความแข็ง เป็นไปตามข้อกำหนดมาตรฐานอย่างสมบูรณ์ ต่อไปพวกเขาผู้ชำนาญจะยกเพลาเฟืองขึ้นอย่างคล่องแคล่ว และใช้การโยกเพื่อทุบซ้ำไปซ้ำมา ค่อยๆติดตั้งเพลาเดิมให้แน่นหนา